นี่หนูยังมาโกงกันนะ หน้าตาก็ดีทำไมมาหาเรื่องกันแบบนี้ล่ะ
ก็ได้แม่ค้าอยากเอาแบบนี้ใช่ไหมคะปอถ่ายรูปเก็บไว้เลย
เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายเลยนะ
ฉันว่าถ่ายคลิปเลยดีกว่า
ถ่ายเลยปอถ่ายเลย
เอากล้องลงมาเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่อนุญาตให้ถ่ายมาถ่าย
คนนี้เลยค่ะ
ดูหน้าแม่ค้าไว้นะคะ
ได้ไง ลองกองโลละหกสิบบาทจ้า
เจจิ๊บ
ว่าไงจ้า
ซื้อลองกองนะจ้ะโลหนึ่ง
โลนึงจะพอเหรอจ๊ะ
แม่นมันหมอปอหรอกต้องสองโล
สองโลจังใดจะคองสิอ้วนเด้
อืม
บาจีอ้วนนี่กำลังหุ่นดีเลยนะ
มันไม่อ้วนหรอกมันเป็นผลไม้
อ้วนดีนี่บอนี่
ได้อยู่นะ
ผลไม้มันไม่อ้วนสองคนเอาไปสองโลเลย
ได้เลยเจ้าเจจิ๊บสองโลเลย
ได้เลย
สองโลจ้ะ
ใส่
โอ้ลูกใหญ่ขนาดเลยเนาะนี่
เอาอันนี้
เอานี่โอเค
นี่นี่ลูกใหญ่อืม
เลือกพวงสวยด้วยนะเนี่ย
โอ้ได้หลายแท้
ถ้าจะหวานเนาะเยลลี่
นี่จ้าสองกิโลร้อยยี่สิบบาทค่ะ
จ่ายค่ะแม่
<laughs> มาได้เอาตังมาจ่ายขึ้นก่อนได้กอ
อีกแล้วยืมเงินอีกแล้ว
ตลอดเป็นเพื่อนกันแท้ๆ
ขอบคุณค่ะกินให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะเจ้า เจ้า
ไปทางใด
ไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
ลองกองจ้า ลองกอง ลองกองหวานหวานโลละหกสิบบาทเลยจ้า ฮัลโหล ว่าไงลูก ครูทวงเงินค่าเทอมแล้วเหรอลูก งั้นบอกครูว่าเดี๋ยวแม่จะรีบหาให้นะ จ้า รักลูกนะ เย็นนี้เจอกันจ้ะ ลองกองโลละหกสิบจ้า
อ้าวเจ๊วันนี้ขายลองกองเหรอ
ใช่จ้า
อ๋อโลละหกสิบงั้นเอาโลนึงเจ๊
ได้เลยจ้ะ จะหยิบให้นะ ลองกองเจ๊หวานๆเลยนะ
อืมลองกองสวยมากเลยครับ
นี่ อร่อยด้วยแหละ อ่ะเดี๋ยวเจ๊แถมให้นิดนึงหกสิบบาทจ้า
นี่ครับ
แต่งตัวซะดีไปไหนมาจ๊ะเนี่ย
ออกไปรับแฟนอ่ะเจ๊
โอ้ยมีแฟนแล้ว อ่ะเจ๊ทอนสี่สิบบาทจ้า
เอ็มเมื่อกี้ผมให้แบงค์อะไรไปนะเจ๊
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยโอเคเจ๊งั้นผมไปก่อนนะครับ
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างนี้ก็สบายแล้วสิ ขายโลเดียวได้ตั้งห้าร้อยบาท
ลองกองโลเท่าไหร่คะแม่ค้า
หกสิบบาทจ้า
ป้ายเขาก็เขียนอยู่นี่ไงว่าหกสิบ
เอ้าก็ไม่ทันเห็นน่ะ อืมหวานไหมคะเนี่ย
อืมหวานไหมคะเนี่ ย
หวานมากเลยจ้า
ทำไมต้องพูดพร้อมฉันล่ะ
ลองชิมดูก่อนก็ได้จ้า
ชิมเลยแก ชิมดิหวาน
ลูกใหญ่ๆหวานๆเลยจ้า
ถ้าหวานอะเราจะได้ซื้อไง
ขอชิมก่อนนะ
อ่ะฮะ
อืม
เป็นไงหวานไหม
เฮ้ยหวานอ่ะ
จริงเหรอ
เอาเลย
เอาโลนึงค่ะ
เอากี่โลดีจ๊ะโลนึงจะพอเหรอจ๊ะ
อ๋อนั่นน่ะสิมันจะพอเหรอแก
อืม พอสิ เราเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้เอง
เหรอ
เอาไปสองโลก็ได้นะจ๊ะเนี่ยสองคนน่ะ
เอาโลเดียวพอแล้วค่ะแม่ค้า
อ่าได้จ้ะได้
อืม
เดี๋ยวแม่คะ
แถมให้ด้วยนะ
แถมให้อยู่แล้วจ้า
แม่ค้าคนสวยต้องแถมให้
แถมให้คนสวยอยู่แล้วอ่ะหกสิบบาท
อืม
นี่ค่ะ
จ้า
เนี่ย แกลองชิม
นี่หนูชิม อ่ะเนี่ยให้น้องให้น้องชิมอีกลูกหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้ย
ใจดี
อืมแม่ค้าไม่ห่วงชิมได้เลยค่ะ
ใจดีจังเลยแม่ค้าทั้งสวยทั้งใจดีอ่ะ
แน่นอนเลยค่ะ
ลองกองก็หวาน
จริงเหรอ
อืม
เอาอีกสักโล
หวานอร่อยมาก
อ่ะ
พอแล้วแกกินให้หมดก่อน อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมจ๊ะ
อร่อย
ค่ะอร่อยจริงด้วย
หอมแบบอร่อยอืม
หวานนะ
อร่อย เปรี้ยวอมหวานนิดๆชอบอ่ะ
ใช่
นี่ของฉันปะ
ของฉัน ฉันซื้อ
แต่ฉันอยากกิน
นี่จ้าเงินทอน
ค่ะ
อืม
อ๋อ ทำไมทอนให้แค่สี่สิบบาทล่ะคะ
ก็เมื่อกี้หนูให้แบงค์ร้อยมาจ้ะ
เมื่อกี้ให้แบงค์ห้าร้อยไม่ใช่เหรอคะ
แบงค์ร้อยนี่ไงยังได้อยู่เลยเนี่ยแบงค์ร้อยเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้หนูให้แบงค์ร้อยมา
อ้าว
แต่ว่าเมื่อกี้เอามาหกร้อยนะคะ
หนูยื่นแบงค์ร้อยมาให้จริงๆ
แต่จำได้ว่ายื่นแบงค์ห้าร้อยนะคะ แม่ค้าโกงหรือเปล่าคะเนี่ย
โกงอะไรก็ที่หนูยื่นให้ก็เก็บลงมาตรงนี้เนี่ยหยิบขึ้นมาเลยเนี่ยแบงค์ร้อยไม่มีแบงค์ห้าร้อยเลยเนี่ยในกระเป๋าเนี้ย
เฮ้ยหรือว่าแกหยิบมาผิดหรือเปล่า
ใช่ เมื่อกี้หนูมัวแต่คุยกันไม่ได้สนใจว่าให้เงินอะไรมา
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันน่ะมีอยู่หกร้อยบาทจำได้ไหมตอนอยู่บนรถอ่ะฉันยื่นแบงค์ห้าร้อยให้แกและแกบอกไม่มีเงินทอนให้ฉันไงแล้วเราอ่ะต้องลงมาซื้อรองกองอ่ะ อืมอ่ะปอเงินที่ยืมไปอ่ะ
อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอขอบคุณนะ
ไม่ใช่แกก็ต้องทอนมาสองร้อยส
อ้าวเหิรอฉันไม่มีทอนให้แกอ่ะ
อ้าวทำไงดีงั้นไม่คืนแล้วนะ
ไม่ได้เงินสามร้อยกว่าฉันจะหาได้คืนมาเลย
ก็มันไม่มีแบงค์ย่อยอะแก
อุ้ยเฮ้ยนั่นร้านลองกองนี่แกก็ไปซื้อลองกองสิจะได้มีเงินมาคืนให้ฉัน
อะไร อือฮึ ฮะฉันอยากกินลองกองเหรอ
ใช่แกอยากกินลองกอง
ฉันหรือแก
ฉันเอ้ยแกสิ
เออเออซื้อก็ซื้องั้นจอดข้างหน้าเลยนะ
โอเค
อืม เดี๋ยวตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อืมจริงด้วย
นั่นน่ะสิแม่ค้าโกงแน่ๆแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแม่ค้าฉันเห็นอยู่ว่าเพื่อนฉันหยิบมาหกร้อยแม่ค้าต้องโกงไปแน่เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็จำได้อยู่เมื่อกี้ยื่นแบงค์ห้าร้อยไปอ่ะแม่ค้าทอนมาเลยนะคะอีกสี่ร้อย
ทอนอะไรนี่หนูยังมาโกงกันนะหน้าตาก็ดีทำไมมาหาเรื่องกันแบบนี้ล่ะฉันไม่เคยโกงใครนะหนูขายมาตั้งนานแล้วถามคนแถวนี้ดูก็ได้
ก็ได้แม่ค้าอยากเอาแบบนี้ใช่ไหมคะปอถ่ายรูปเก็บไว้เลย
เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายเลยนะ
ฉันว่าถ่ายคลิปเลยดีกว่า
จะมาถ่ายได้ยังไงฉันยังไม่อนุญาตเลยนะ
เออดีเหมือนกัน ถ่ายเลย
ไม่ต้องถ่ายเลยนะหยุดเดี๋ยว
นี่นะคะ
นี่แหละค่ะ
นี้ฉันจะไปแจ้งความได้
นี่
ร้านนี้แหละค่ะร้านนี้แหละค่ะอย่า
เลยนะ หยุด
โกง
มาซื้ออีกนะคะแม่ค้าโกงค่ะทุกคน
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ร้านลงกองค่ะแม่ค้าโกงค่ะทุกคน
หยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันเสียหายนะหนูมาโทษกันแบบเนี้ย
ให้แบงค์ห้าร้อยแต่ทอนมาสี่สิบบาทหาว่าเราให้แค่หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนถ่ายเลยป้าถ่ายเลย
เอากล้องลงมาเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่อนุญาตให้ถ่ายมาถ่าย
คนนี้เลยค่ะ
ดูหน้าแม่ค้าไว้นะคะ
ได้ไง
ปองั้นลงโซเชียลไปเลย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงคุยกันก่อน
พี่มีอะไรจะคุยอีกเหรอคะ
พี่ขอโทษพี่ตั้งใจโกงหนูจริงๆ พี่ต้องให้หนูอีกสี่ร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะสี่ร้อยบาท ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีพี่ก็ต้องหาเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกของพี่ พี่ขอโทษนะที่พี่โกงหนูอ่ะหนูลบคลิปเถอะนะอย่าโพสต์ลงโซเชียลเลยเพราะถ้าหนูโพสต์ลงอ่ะลูกพี่จะอยู่ในสังคมได้ยังไงเขาต้องอายแน่ๆที่มีแม่ขี้โกงแบบพี่ ลบคลิปให้พี่เถอะ
เอาไงดีแกจะลบไหม
อืมลบเถอะเราได้เงินมาครบแล้วนี่
อืม
ครั้งเนี้ยหนูจะลบให้นะคะแต่ถ้าหนูเจอครั้งหน้าอีกอ่ะหนูจะไม่ลบให้พี่แล้วนะคะทำแบบนี้มันไม่ดีหรอกค่ะพี่โกงแบบนี้พี่จะไปทำมาหากินอะไรพี่ก็ไม่เจริญหรอกค่ะ
พี่จะไม่ทำแล้วจ้ะพี่ขอโทษนะคะ
ค่ะ กลับกันเถอะปอ
รับชมหนังสั้นจบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าอยากให้เราทำหนังเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญ ฝากกดติดตามช่องกุลิฟิล์มแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ